สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราทาง1โครินธ์บทที่15ข้อที่1ถึง11นะ1โครินธ์บทที่15ข้อที่1ข้อที่11นะครับก็เป็นจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลที่ไปถึงพี่น้องที่เมืองโครินธ์นะครับปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นที่เมืองโครินธ์นะเราเรียนรู้อย่างนี้ก่อนก็คือว่า จดหมายฝากของอาจารย์เปาโลที่ไปถึงคริสตจักรเมืองต่างๆเนี่ย มันเป็นการสะท้อนหรือ บางฉบับก็เป็นการตอบคำถาม บางฉบับก็เป็นการ อะไรนะ แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น นะอย่างฟิลิปปีเนี่ย มีปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่ นะนางยูโอเดียกับซินติเคนะถ้าจำไม่ผิดนะอาจารย์เปาโลก็เขียนจดหมายไปเพื่อที่จะไปหนุนใจไปให้ทองของมีความปรองดองกัน พระธรรม1โครินธ์ก็เช่นกันนะ มีปัญหาเรื่องความแตกแยกมีปัญหาเรื่องความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง นะอาจารย์เปาโลก็เขียนจดหมายไปที่เมืองโครินธ์แล้วก็อธิบายแล้วก็สอนในความเชื่อที่ถูกต้องให้กับพี่น้องที่เมืองโครินธ์ พระธรรมบทนี้ก็เช่นเดียวกันนะพี่น้องที่เมืองโครินธ์ก็มีปัญหาเรื่องของการที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะหลายคนไม่เชื่อนะหลายคนไม่เชื่ออาจจะมีความ คำสอนที่ไม่ถูกต้องเข้าไป นะแล้วก็หลายคนก็เริ่มเฮ้ยจริงหรือเปล่าพระเยซูเป็นขึ้นมาจริงไหมอะไรเงี้ยก็มีคำถามเกิดขึ้นหรือมีความสงสัยเกิดขึ้นในเวลานั้น อาจารย์เปาโลก็เขียนจดหมายเข้าไปแล้วก็ไปย้ำเตือน นะย้ำเตือนความจริงย้ำเตือนความเชื่อที่ถูกต้องให้กับพี่น้องที่เมืองโครินธ์นั่นคือการที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย นะครับ การที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์แล้วก็เป็นขึ้นมาจากความตายต้องบอกว่าเป็นแก่นนะเป็นแก่นของความเชื่อที่เรามี นะครับโอเค แต่ละคนมารู้จักกับพระเจ้าด้วยอะไรนะด้วยสถานการณ์ที่แตกต่างกัน ด้วย ปัจจัยที่แตกต่างกันนะครับโอเคผมมาจากครอบครัวคริสเตียนนะครับพี่น้องบางคนอาจจะมา มีปัญหา นะมีปัญหาก็รู้จักพระเจ้าพระเจ้าแก้ไขปัญหาได้ ปัญหาเรื่องการเงินปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องครอบครัวก็ต่างๆมากมายที่แต่ละคนเผชิญแต่ว่าสิ่งหนึ่งถึงแม้ว่าแต่ละคนจะมีปัญหาจะมารู้จักกับพระเจ้าได้อย่างไรแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่เราต้องคงยึดมั่นนะ นั่นคือแก่นของความเชื่อนั่นคือการที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย และการที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายทำให้เรามีชีวิตนิรันดร์ ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญ นะเป็นประเด็นสำคัญนะครับหลายคนพลาด แก่นของความเชื่อไปยึดเอาอะไรก็ไม่รู้นะโอเคเรื่องพระพรเรื่องพระคุณเรื่อง การอวยพร จนสุดท้ายทำให้เขาหลงไปจากความเชื่อเพราะอะไรเพราะว่าวันหนึ่งพระเจ้า หยุดที่จะให้พระพร <laughs> หรือพระเจ้าอาจจะมีแผนการอะไรบางอย่างที่จะระงับพระพรชั่วคราว ก็เรียบร้อยสิครับนะเพราะอะไรเพราะว่าเราไปยึดติดกับพระพรที่พระเจ้าให้เราไม่ได้ยึดติดกับแก่นหรือ หลักของความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้านะเพราะฉะนั้นให้เรา กลับมาจุดยืนที่ถูกต้องของเรานะอย่าให้ สิ่งใดก็ตามที่ไม่ใช่แก่นแท้ของความเชื่อ มาเป็นตัว หลักในการที่เราจะยึดมั่นในพระเจ้า เพราะว่าถ้าเราไม่ยึดแก่นให้ถูกต้องแล้วเนี่ยสุดท้ายเราก็หลง ถ้าเรายึดพระพรวันหนึ่งพระเจ้างดพระพร ก็เรียบร้อย ถ้าเรายึดสุขภาพที่พระเจ้าประทานให้กับเรา วันไหนสุขภาพเราไม่ดีหรือเจ็บป่วยหนัก ก็เรียบร้อย ถ้าเรายึดกับสภาพเศรษฐกิจที่พระเจ้าพลิกฟื้นเศรษฐกิจของเราขึ้นมาวันไหนพระเจ้าอนุญาตให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม ก็เรียบร้อย เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่มีแก่นแท้ของความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้าเพราะฉะนั้นให้เรากลับมานะให้เรากลับมายึดแก่นแท้ของความเชื่ออย่าให้สิ่งหนึ่งสิ่งใด มีความสำคัญหรือมาบดบังแก่นแท้ของความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้า เพราะว่าถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้ จะเจออะไรเราก็ยังคงยึดมั่นในพระเจ้าจะมีปัญหาสุขภาพจะมีเศรษฐกิจไม่ดีเงินทองฝืดเคืองสุขภาพย่ำแย่ ปัญหาต่างๆรุมเร้าเข้ามาในชีวิตเราก็ยังคงติดตามพระเจ้าอยู่เพราะอะไรครับเพราะเรายึดแก่นแท้ของความเชื่อ เพราะฉะนั้นให้ชีวิตของเรายึดความเชื่อไว้ให้มั่นยึดแก่นแท้ของเราให้มั่นครับอย่าให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะทำให้เราหลงไปจากทางของพระเจ้า ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ